คนเขาก็ไม่คบคนเขาก็ไม่ยุ่ง อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะ เหมือนได้เขาไปเที่ยวนั่นแหละ เขาไปเที่ยว ผู้ช่วยจอกับสางเขียวก็ไปเที่ยวกับลูกเขาเขาก็บินไปเที่ยว เขาก็ไปเที่ยวไปเล่นตามภาษาเขาก็เขาก็อยากไปเที่ยว แต่ตัวเองเสือกไปยุ่งกับชีวิตเขาเอง <laughs> แทนที่จะดีใจ ว่าเขาได้ไปเที่ยว เห็นเพื่อนมีความสุขก็น่าจะมีความสุขกับเพื่อนด้วย หรือเขาก็ปล่อยเขาไปดิ หรือยุ่งอะไรกับเขาใช่ไหมล่ะ คนเรามัน ไม่ได้เกิดพร้อมกันนี่ นั่นแหละ สุดท้ายมันก็ไม่มีเพื่อน ไม่จริงใจต่อกันและกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก มันเป็นอย่างนั้น คนเรา ขาดความเป็นมนุษย์เนี่ยครับ ขาดความเป็นมนุษย์ไม่รู้จักบุญคุณ
กินข้างนอกมันเข้าไงวะ
ไม่รู้จักบุญคุณบิดามารดา
ฮะ
คุณจะด่าเก่งให้ตายแค่ไหนก็ตามคุณจะไปใช้ปากคนอื่นมาด่ามาต่อว่าบิดามารดา คุณจะสะใจให้ตายแค่ไหนก็ตามแต่คนข้างนอกเขาไม่ได้สะใจกับคุณนะ คนข้างนอกเขาไม่ได้สะใจกับคุณนะ ใครบางคนที่ให้อีปอบมาด่าตาด่าอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ คุณอาจจะสะใจนะ อาจจะสะใจ แต่คนอื่นเขามองว่าเฮ้ย นั่นคือพ่อนั่นคือแม่ นั่นคือพ่อนั่นคือแม่ พ่อแม่ถ้าไม่รักเรา เขาคงไม่เลี้ยงเราจนโตมาถึงทุกวันนี้ นั่นแหละครับ สวัสดีคุณสุกัญญาครับผม คนเขามองไงชาวบ้านเขามองเขาไม่จำเป็นต้องพูดครับ เขาไม่จำเป็นต้องพูดแต่เขาเห็นว่าอ๋อ ทำไมต้องให้คนมาด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง คุณสะใจแต่คนอื่นเขามองว่าเฮ้ยแย่ คนอื่นเขามองว่าแย่นะ แต่ถ้าถามว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกไม่ดีเหรอ แกก็มีลูกหลายคน ทำไมลูกแต่ละคนแต่ละคนเขาไม่เห็นเป็นเหมือนใครบางคนนะ ใช่ไหมล่ะ <coughs> มันเป็นอย่างนั้น นี่แหละผมต้องบอกว่าคนเรานะครับ มันโกหกตัวเองไม่ได้หรอก ถึงวันหนึ่งคุณก็ละอายอยู่แก่ใจนั่นแหละ ละอายแก่ใจถึงวันหนึ่งคุณก็อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงไม่ได้ อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม ฮิริคือความละอายแก่ใจ คุณก็ละอายแก่ใจ จะไปคุยกับคนนั้นได้ไหมจะไปคุยกับคนนี้ได้ไหมไม่ได้ เพราะเขาไม่คุยด้วย <laughs> คุณลองมาเหยียบอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงเนี่ยคุณจะไปคุยกับใคร ไม่มีใครคุยด้วย ไม่มีใครอยากจะยุ่ง ไม่มีใครอยากจะเสวนาด้วยนะ อันนี้พูดตรงๆนะ มันกลายเป็น คนเขามองว่าเอ้ย ใครบางคนนี่เป็นคนเกลียดพ่อเกลียดแม่ไปแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น นั่นแหละครับ กรรมมันคือการกระทำเมื่อกระทำออกมา ต่อให้คนอื่นกระทำแทนก็ตามครับ นั่นแหละครับมันคือบาปกรรม มันคือบาปกรรม มันไม่ต่างอะไรกับ เราใช้คนไปทำร้ายคนอื่นหรอกครับ ถึงวันหนึ่งเขาสืบสาวเราเรื่องเราก็โดนอยู่ดี ถ้าเขาซักทอดนะถ้าเขาซักทอดยังไงยังไงคุณก็โดนอยู่ดี พ่อแม่นั่นแหละ ต้องไปถามดิพ่อแม่ต้องการอะไรจากลูก ไม่ต้องการอะไรจากลูกเลย แรกเริ่มเดิมทีก็อยากให้ลูกมีอาการครบ32
59,000
คลอดออกมาก็อยากให้มีมือมีตีนมีนิ้วครบ
โอเค
มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แบบ นั่นแหละโตมาก็อยากจะให้เอ้ยลูกกูจะพูดได้ไหม ก็ต้องรอลุ้นว่าพูดได้หรือเปล่า <laughs> ก็ต้องรอลุ้นลูกอีก ลุ้นตลอดตั้งแต่เกิด พ่อแม่ เขาเคยอยากได้อะไรไหมไม่มีแต่ความปรารถนาดีนั่นแหละ อยากให้ลูกเดินได้ ก็หัดเดินเนี่ย ใครพาเรา คาน พาเราคาน พาเราจูงเราเดิน ใครเป็นคนจับมือเราเดินใครเป็นคนอุ้มเราเวลาเราร้องไห้นะ เราร้องไห้เราเจ็บปวด เราอยากกินขนม ใครเป็นคนไปหาเงินมาซื้อให้กิน เขาอยากได้อะไรจากเราไหมไม่
น้ำตาจะไหลเลยกู
เขาแค่อยากให้เราเป็นคนดี อยากให้เราพูดได้อยากให้เราวิ่งได้ อยากให้เราอ่านหนังสือได้ก็ให้ไปเรียน ให้ไปเรียนหนังสือ เรียนหนังสือแล้วใครได้ ก็เรานี่แหละได้ความรู้ <laughs> ได้ความรู้ได้ความรู้ก็เอาตัวรอด
โอ้น่าอยู่เนี่ย
พ่อแม่ก็อยากให้มีความรู้อยากให้เอาตัวรอดในสังคมเนี่ย เขาได้อะไรอ่ะพ่อแม่เขาไม่ได้อะไรนะ เห็นเรายิ้มเขาก็มีความสุขด้วยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณ
เท่านี้ก็ได้
มีความทุกข์
ตามมือแล้ว
ว่า
ตามมือแล้ว
ล่ะ
เฮ้ยกล้วย
ร้องไห้ล่ะ
โอ้ย
ต้อง
พ่อแม่ก็ปวดร้าวด้วย
ดูนี่แหละ
พ่อแม่ก็เสียใจด้วยพ่อแม่ก็เศร้าด้วยเห็นลูกผิดหวัง
ไอ้ตัวตรง
เห็นลูกมีความทุกข์
แต่งจริงเหรอ
มีใครสักคนที่เป็นแบบนั้นเหมือนพ่อเหมือนแม่
พูดอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะตานีป่ะ
เออ
นั่นแหละ
สะอาดดีนะ
คนเราที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่คน
ไม่ก็สะอาด
คนที่เป็นแม่คนก็ย่อมอยากให้ลูกเป็นคนดีใช่หรือไม่มีไหมที่ เลี้ยงมันโตแล้วเลี้ยงลูกโตแล้ววันดีคืนดีถ้าลูกกลับมาให้คนอื่นมาด่าตัวเอง ทุกวัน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 คิดดูสิว่าความรู้สึก ของคนที่เป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่อ่อนแต่อ่อน ไปให้คนอื่นมาด่ามาต่อว่าตัวเอง ผมว่าพ่อแม่ทุกคนก็คงรับไม่ได้ พ่อแม่ทุกคนได้ยินว่าเฮ้ย ลูกไปหาคนนั้นคนนี้มาด่าตัวเองพ่อแม่ก็คงเสียใจนะ ก็คงเสียใจว่าทำไมเป็นแบบนั้น นี่แหละผมถึงบอกว่าความรักที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นคือความรักของบิดามารดาที่เขามีให้บุตรที่เขามีให้ลูก เหมือนกับผอ.ที่ โดนทำร้ายนะจนเสียชีวิต
อืมเดี๋ยวละ
ผมถามว่าคนที่เป็นครู ทำไมเขาต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงกับ
ไปดูกันบ้านจันเอง
เออ
ลูกเขาล่ะ
ลงไปนะ
เออเยี่ยมมากใครว่าไอ้เหี้ยมันติดป้ายทับตามตรงนี้เลยวะ
ลูกๆนักเรียนเขานะ
เมื่อกี้
กับเงินเดือนซึ่งไม่ได้มีเงินเดือนเยอะขนาดนั้น
สเก็ตภาพมาด้วย เที่ยวอะ
เออ
ทำไมต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง เพราะเขาว่าเป็นแม่พิม
นี่เขาเรียกคนรักหมา ของแท้เลย
พ์ของชาติไง เป็นคนที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ปกป้องดูแล ลูกๆของคนอื่นไง นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น แป๊บนึง
ยังไงเดี๋ยวเราขี่ไปเที่ยวกันอย่างนี้กัน